เอาละครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่วง DIY ของผมเองนะ วันนี้ผมมาพร้อมกับสิ่งนี้ทันแทน นี่ก็เครื่องเกม DIY นะ ตัวนี้นี่จะเป็นการรวมร่างระหว่างตัวนี้ กับตัวนี้ ซึ่งเทคเดิมเนี่ย ตัวนี้ผมไม่สามารถใส่ L2 R2 ได้ นะ เนื่องจากว่า ขี้เกียจดีไซน์ <laughs> แต่เนี้ยผมเอา หน้ากากของตัวนี้มาเพิ่มความสูงขึ้นเล็กน้อย เพื่อที่จะใส่ L2 R2 นะ ก็เลยทำให้ตัวรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่า complete สำหรับ Analog นะ แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่ก็เพียงพอที่จะเอามาเล่นนู่นเล่นนี่ได้นะ ขนาดก็จะประมาณเดียวกับตัวนี้ นี่ ความหนาเท่ากันเลย ความหนาเท่ากันเป๊ะนะ แล้วธีมที่ทำออกมาเนี่ยจะเป็นธีม Castlevania คือดำกับแดงแล้วก็ขาวสามสีนะ ก็รันให้ดู นี่ ต้องลดสีลงหน่อยแฮส่วนตัว framework เนี่ย เอาของตัวนี้มาใช้ก่อน นี่ แทนพอเรามีปุ่มนี้ปุ๊บ ก็สามารถเล่นได้แบบ full function มีครบทุกปุ่ม นี่ ชึบความลื่นไหลก็ลื่นไหลเป็นปกติดี เสียงก็ใส่ลำโพงปกตินะ ส่วนการบังคับอื่นๆก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่านี่จูนจน ตัวนี้นี่น่าจะเรียกว่าโอเคดีละ นี่กดท่ามันไม่ได้แฮะ เอ้า ลองกดจากอนาล็อกสิ กดยากแฮะ เออ ได้ละ <laughs> ไม่ได้เล่นนาน ต้องควงท่า นี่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  ชึบ ชึบ ปุ่มตัวเนี้ยทำมาค่อนข้างดี เดี๋ยว save ก่อน กด2ทีออก ที่บอกว่าทำมาค่อนข้างดีเนี่ย เพราะว่าจูนความ drift มันออกไปละ สังเกตได้จากการ เอามาเล่นเกม DOS จะเห็นชัดในเกมโบราณอย่างดุน นะ ดุน2เนี่ย คือปกติเวลาเราดันลงหรือว่าดันขึ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีการ drift เล็กน้อย ทำให้ตอนบังคับเนี่ย จะค่อนข้างมีปัญหามาก เออ อันนี้ลืมบอกไปมี battery indicator ด้วยนะ คือบางทีมันจะเล็งไม่โดนเนี่ยเนื่องจากว่าจอมันจะไอตัวเมาส์มันจะขยับนิดๆหน่อยๆน่ารำคาญมาก แต่เนี้ยแก้แล้ว เพราะฉะนั้นเมาส์ก็จะรันแบบตรงจะไม่มีขยับแล้วนะ ก็คือไอ้ปัญหาที่ควรจะมีอ่ะทั้งหมดอ่ะแก้ไปหมดละ เพิ่นไอ้ตัวนี้หน้าจอสว่างไปนิดนึงนี่
House retreat.
จึ๊กนี่น่าจะเป็น Real Time Strategic เกมแรกๆหรือมั้งของโลก Construction complete จึ๊ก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 แต่มันเล็กมากเลยนะ
Construction.
แค่ทำมาโชว์ว่าทำได้เฉยๆ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเอามาเล่นจริง ถ้าจะเล่นจริงใช้เครื่องอีกเครื่องดีกว่า อันนี้ขนาดเล็งนิ่งเล็งยากเลย <laughs> ก็เอาให้ดูนะว่าทำได้ นี่ เล็กจนแบบมองไม่เห็น ก็เมาส์ไม่ดิฟนะ ถือว่าเป็นข้อดี ส่วนมากถ้าจะเล่นใน DOS เนี่ย เกมที่น่าเล่นก็จะเป็น Dangerous Dave นี่ไอเกมเนี้ยน่าเล่น ค่อนข้างดีเลยเหมาะกับเครื่องเกมพกพานะ คือเหมาะมากๆ แล้วปุ่มพวกนี้ implement หมดแล้ว ส่วนตรงเนี้ย engrave เป็น start กับ select แต่มองไม่ค่อยออกเท่าไหร่อ่านออกแค่ start แต่ select มองไม่ค่อยออก มีแผนจะเปลี่ยนหน้าปกตรงนี้อยู่เหมือนกัน นี่ อันนี้บังคับได้2แบบ จะใช้ analog ก็ได้ นี่ จึกจึกจึกหรือใช้ D-pad ก็ได้ จึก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 การบังคับดีเยี่ยมนะ เพราะปุ่มนี้เป็นปุ่มแบบปุ่มแท้เลย นี่ตอนออกก็ตึ๊กประมาณนี้ ส่วนระบบที่เหลือก็จะมีแบตเตอรี่ indicator นะ อันนี้ชาร์จไม่เต็ม กับถอด SD ได้ ตัวนี้ถอดไม่ได้นะ แล้วก็ระบบซาวโชว์ไปแล้วเนาะ ไอตัวนี้มีปุ่มเอาไว้ reset hard reset เก็บไว้อย่างดีละ แล้วก็ปิด shutdown ได้ นี่ ก็เป็น shutdown นะ แล้วเดี๋ยวโชว์อีกอย่างดีกว่า ปกติเนี่ยไม่ค่อยได้โชว์สิ่งนี้ คือโชว์ภายในนะ ตัวนี้เนี่ยระบบภายในออกแบบมาเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ก็เดี๋ยวถอดให้ดูเลยก็แล้วกัน เพราะว่าตัวน็อตตรงเนี้ยทำมาค่อนข้างดีนะเพิ่มแสงหน่อย เพราะฉะนั้นการถอดใส่อะไรเงี้ยจะสกรูลงละ ไม่เหมือนกับไอตัวพวกนั้น <laughs> ซึ่งถอดทีเรื่องใหญ่ แต่ตัวเนี้ยถอดเป็นเรื่องเล็กละ <coughs> เพราะดีไซน์ตัว circuit ข้างในไว้ค่อนข้างดีนะ ทำให้เวลาเราถอดหรือว่าใส่อะไรเงี้ยค่อนข้าง snap พอควร ปกติไม่ค่อยโชว์ข้างในให้ดู เพราะว่าไม่ได้เก็บสายแล้วมันดูวุ่นวาย แต่ตัวเนี้ยโชว์ได้ นี่ ข้างใน มีการเก็บสายข้ามระหว่างเส้น ก็คือใช้สายแพรตัวนี้เป็นตัวสื่อสาร แล้วมีการล็อก snap จากตรงนี้ นี่มันจะทำให้ snap เข้าไปหมด นะ ส่วนตัวเนี้ยเป็น Pi Pico เอามาทำเป็นตัว analog แล้วก็ ตัวนี้เป็น circuit เอาไว้ shutdown ตัวนี้เป็นตัว Sound Amplifier นะ ส่วนตัวเนี้ยเป็นแบตเตอรี่ indicator แล้วก็ที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ย จริงๆว่าจะใส่คือไอตัว capa แต่ว่าเท่าที่ลองดูอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะ L2 R2 ก็วางโง่ๆอย่างนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะ snap นี่ snap แน่นจริง อันนี้ก็แน่นระดับหนึ่งนะ ก็คือ ไม่จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องนั่นก็ได้ ใส่น็อตนี่ก็จริงๆก็อยู่ได้นะ เพราะว่าทำให้มัน snap แต่ก็ใส่ดีกว่า ใส่ให้มันยืดใหม่นิดนึง เดี๋ยวว่าจะหาซื้อไอ้ตัวสกรูนี่ใหม่ นี่อันนี้หน้าจอตอนบูต นี่ โลโก้พิมพ์สับกัน ก็ เพิ่นดีไซน์ตัวนี้เอาความรู้ของตัวก่อนๆมาใช้ครบหมดละ ก็เลยโชว์ได้ว่าอ่ะเนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ เอาความรู้ทั้งหมดมาใช้นะ จากเวอร์ชันก่อนๆแต่ยังไม่ได้นั่งปรับไอตัว OS มันให้ดีกว่านี้นะ จริงๆกะจะจูนความเร็วเพิ่มอีกนิดนึง แต่ว่ายังไม่ได้ทำ ก็เลย ทิ้งไว้ประมาณนี้ก่อน ตอนนี้มีปัญหาใหม่ก็คือปัญหาเรื่องความร้อน เนื่องจากว่ารูระบายความร้อนเสือกใช้ตัวนี้ เวลาเล่นมันก็จะร้อนมือด้านนี้นิดนึงอะไรเงี้ย นี่ อ่ะ ก็โชว์ให้ดูว่าตัวเนี้ยทำเสร็จแล้วนะ เป็นการรวมตัวกันของ ตัวนี้ กับ ตัวนี้ฟิวชั่นกันตึ้งแล้วออกมาเป็นตัวนี้ <laughs> อ่ะวันนี้ก็ราวๆนี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ถ้ามีอารมณ์ทำของเล่นต่อตอนนี้รู้สึกขี้เกียจทำละ <laughs> อ่ะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนไว้เจอกันไปก่อนละ บ๊ายบาย